ปิดเกาะคำชะโนดวันที่ 2 คอหวยไม่กระทบการหาเลขเด็ด แห่ซื้อเลขดังครูบาบุญชุ่ม ปิดเกาะคำชะโนดวันที่ 2 สกัดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 คอหวยยังดูเลขเด็ดจากศาลเก่า แม่ค้าหวยตามซื้อลอตเตอรี่ 7887 หวยดังครูบาบุญชุ่ม วันที่ 24 มีนาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานจากหน้าเกาะคำชะโนด วังนาคิน ดินแดนพญานาคราช พ่อปู่ฤาษีสุทโธ และแม่ย่าสนีทุมมา บ้านโน้นเมือง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีว่า เมื่อวานที่ผ่านมานายปิยะปิดนำ นายอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยกรรมการบริหารคำชะโนด ได้ทำพิธีบวงสรวง เพื่อขอขมาพ่อปู่แม่ย่า ตรงบริเวณลานไหว้ หน้าศาลภายในเกาะ เนื่องจากต้องขอขมาพ่อปู่แม่ย่า ขอปิดเกาะเป็นเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ถึง 5 เมษายนนี้ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยมีการระดมเจ้าหน้าที่ อาสาสมัคร และชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกัน เร่งทำความสะอาด ล้างถนนทุกสายภายในบริเวณคำชะโนด ส่วนคอหวยก็ยังติดตามหาเลขเด็ดผ่านทางโปรแกรมแชท เนื่องจากที่ศาลเก่าคนชอบตัวเลขบอกว่ามีเลขเด็ดเหมือนกันคือ 573 9634 สำหรับเลขดังของแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ขายดิบขายดีจนไม่มีขาย ลือกันว่าเป็นเลขดังของครูบาบุญชุ่ม แม่ค้าขายลอตเตอรี่ยังต้องลงทุนตามหาซื้อได้มาใบเดียวในราคาสูง เลขนั้นคือ 7887 หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย